นี่จ้ามีแตะกุ้งเลยเด้อจ้านี่ อุ้ยสุดยอดจ้า เท่จ้าเท่ <laughs> พี่น้องเบื้องหลังนี่ ฟาดเบื้องเบื้องโอ้แหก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  อยากอ้างอยากอ้าง อุ้ยสุดยอด ปาดหลังนี่มีแต่ตัวงามๆเลยจ้านี่ บุ้ยสุดยอดเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ในพาพี่น้องมายามกุ้งจ้า บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เนาะจ้าพามายามเลยจ้า แดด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  บรรยากาศรอบข้างจ้า นี่มาใส่อยู่น้ำบ่อจ้านี่ ไปลุ้นกันจ้าว่าหน่วยสิหมานบ่ ไปจ้า เลยค่ะ โอ้ นี่ก็พอได้อยู่จ้าพี่น้อง อันนี้สองหลังเอามาแล้วจ้านี่ ถือว่าหมานอยู่จ้า เดี๋ยวนี่เทให้เบิ่งนะจ้า นี่จ้าพี่น้องหลังแรกจ้า โอ้ถือว่าโอเคอยู่จ้านี่ จ้าเทอีกหลังก่อนจ้า นี่อันที่สองจ้าบักหอยเริ่มหลายจ้า แต่กะหมานอยู่จ้า เดี๋ยวอันที่สามเทอีกก่อนจ้า นี่จ้าพี่น้อง แค่สามอันนี้ก็ได้พอก้อยแล้วจ้า แต่เป้าหมายนี่ มีออเดอร์จ้าพี่น้อง ลูกค้าสั่งจ้า ไปจ้าไปลุ้นต่อว่าในสิหมานอีกบ่ไปจ้า ดึงมา หืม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  คือเป็นโดดๆเนาะ ว้าว ได้ฮอดปลาจ้า โอ้ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง หลังที่สี่ก็เทลงไปแล้วจ้า ได้ปลาบูตัวหนึ่งจ้ะ นั่นๆๆ โอ้ย นี่จ้า โอ้ยกุ้งติดมือนี่มา เอาไปปล่อยจ้ะพี่น้อง ไปค่ะ ปิ้ว <laughs> ไปจ้ายามอีกหลังจ้า ดึงมาจ้า โดดดองดองเลยจ้าพี่น้อง ว้าว ถือว่าได้แปะสู่หลังอยู่จ้าแต่หลังละนิดละหน่อย ไปจ้าเทจ้า นี่ ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ยามต่อจ้า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หาลางอันนี่ก็เอาเชือกผูกเนาะจ้า หาลางอันก็สิเป็นอันนี้จ้า เอาโฟม อู้ มีอยู่เด้จ้าพี่น้อง ใสๆ น่ะคือกุ้งนะคะ โอ้ ถือว่าถืกแปะสู่หลังอยู่จ้า นี่จ้า อีกหลังจ้าพี่น้อง ว้าว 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 ลุ้น ลุ้น โอ้ ถือว่าได้อยู่จ้า เป็นขาวๆ ใสๆ นั่นจ้า คือกุ้งเลยจ้านี่ นี่จ้าพี่น้อง ผลงานของเรา แต่ว่าบ่ทันได้หมดเด้จ้า นี่ยามบ่ทันได้หมดอยู่ สิไปยามก่อนจ้า เพราะว่านี่ใส่เป็นแบบรอบบ่อจ้า ใส่ห่างๆ กันแน่ ไปจ้าพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ จ้าตอนเช้า เดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งกันจ้า ป๊าดจ้าพี่น้อง หลังนี้ได้มีแต่ตัวงามๆ บุ้ย เท่จ้าเท่ นี่จ้า มีแต่กุ้งเลยเด้จ้านี่ อุ้ย สุดยอดจ้า เท่จ้าเท่ พี่น้องเบิ่งหลังนี่ ป๊าด เบิ่งเบิ่ง โอ้ แหก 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 อยากอ้าง อยากอ้าง อุ้ย สุดยอด ป๊าด หลังนี้มีแต่ตัวงามๆ เลยจ้านี่ บุ้ย สุดยอดเลยจ้า เท่จ้าเท่ อันเหลือหลังหนึ่งจ้าอยู่หั่น เท่จ้า หลังนี้กะหมานอยู่จ้าพี่น้อง นี่ หมานสุดหลังอยู่จ้า ไปจ้า เทกันจ้า พี่น้องจ้า อันนั้นยังอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 4 ถึง 5 หลังนี่ล่ะจ้า นี่ข้ามฝั่งบ่ได้จ้า เดี๋ยวถ้ามาลุ้นตอนเอามาจ้า อันนี้เราก็เอาไปไว้ที่รถซาเล้งนะคะ นี่คือผลงานจ้า ยังไม่จบเด้อนี่ ถือว่าได้หลายแฮงอยู่จ้า ไปจ้า ไปถ่าอยู่ซาเล้งจ้า รออีกสามสี่หลังนะคะ ไปจ้า
นี่จ้าพี่น้อง ผลงานของมื้อนี้ของนุ้ยเนาะจ้า ไอ้ที่ก่อนหน้านี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้า เพราะว่าแบตหมด <laughs> ถึงบ้านแล้วมีตัวป่วนมาช่วยเลือกนะคะ ชิว เนี่ย <laughs> นินจามาซอยแม่จ้า จ้า มื้อนี้ก็พาหาอยู่หากิน มันหมานอยู่จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง